เน้นกระชาก เน้นหวด เน้นตีป๊อป อัดบึกใจ จัดไปนะคะ กับคัน OKUMA METALOID นะคะ แปดจุดสาม ฟุตต่อโคนนะคะ เวท พี อี สี่ขีดหกนะคะ รับสายเอ็นที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ กรัม แปดสิบ ปอนด์นะคะ ตัวนี้ได้ชุดไกด์ฟูจิ อ่า หล่อๆ ใหญ่ๆ คันน้ำหนักเบานะคะ ด้ามเป็นทรงเต็มนะคะ จับง่าย แหมท้ายเป็นท้ายแต่งนะคะ นี่ ท้ายแต่งตูดแฉกมาให้เรียบร้อย ของงัดอีกสักทีหนึ่ง หนูว่าหล่อเลยนะคะ ใครที่หาคันตีป๊อปเวทใหญ่ๆ น้ำหนักคันเบาๆนะคะ จัดตัวนี้ได้เลยนะคะ ได้มาแค่ ยี่สิบ คันเท่านั้นนะคะ ความยาว แปดฟุตสาม ต่อโคนนะคะ OKUMA METALOID Popper นะคะ จัดด่วนนะจ๊ะ ลดโปรจากคันละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงคันละ สองพันสามร้อยเก้าสิบ มีค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่ง ไม่ว่าคุณจะสั่ง เอาเต็มที่เลย สองถึงสี่ คันเนี่ย หนูขอค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาท นอกนั้น